ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่วัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
Okay.
โครงการสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้ชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแรงงานไทยของกระทรวงแรงงานกระจายสู่รากหญ้าแล้วครับที่ศาลาประชาคมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีคุณอำพรเปรมปรีแรงงานจังหวัดสระบุรีบอกว่าคำว่าสร้างอาชีพเสริมรายได้คือทุกคนที่นั่งอบรมอยู่นี่นะครับมีอาชีพอิสระมีสินค้ามีบริการมีงานทำอยู่แล้วแต่ต้องการเสริมรายได้ครับ
คือท่านเหล่านี้เขามีงานทำอยู่แล้วไงฮะเพียงแต่ว่าเราอะมาเสริมรายได้ให้เขาเพิ่มขึ้นไปอีก อย่างน้อยๆก็เป็นการฝึกตัวเองพัฒนาตัวเอง
สิ่งที่ชาวบ้านอยากได้ก็คือหลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์การตลาดการออกแบบผลิตภัณฑ์การขายสินค้าออนไลน์และความรู้เรื่องภาษี
ทุกคนให้ความสนใจมากเลยนะคะ ทุกท่านมองว่าเออมันมันมีประโยชน์ต่อพวกเขาอ่ะก็เนี่ยตั้งแต่ที่นั่งนั่งมองทุกท่านก็เห็นว่าเขาอยู่ครบเต็มหมด โดยที่ไม่กลับไปไหนเลย
เมื่ออบรมเสร็จก็นำความรู้ไปต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ